กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านครับผมวันนี้ก็มาพบกับไอ้หนุ่มพลังไม้อีกเช่นเคยครับผม <coughs> ช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมแล้วก็วันนี้มาเล่นในเกมสาวถ้ำครับผมก็ไม่ได้เล่นมา2วันแล้วเดี๋ยวกลับมาเล่นให้หายคิดถึงหน่อยแล้วกันแล้วก็ วันนี้ก็เล่นอยู่ใน Betfix 101นะโอเคครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะเล่น bet ที่1บาทก่อนเลยแล้วกันนะครับผมจัดไปกด auto ไปครับผมสำหรับใครที่หาเว็บ Betfix 101 ไม่เจอเนี่ยก็อยู่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับผมจะเป็นลิงก์ไลน์แอดนะครับผมก็ไปเข้าร่วมกันได้ไปตามกันได้นะโอเคแล้วก็เตือนไปอย่างน้องๆหนูๆที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีนะครับผม หรือบุคคลที่ไม่มีภาระทางการเงินนะครับผมไม่แนะนำให้เล่นนะจ๊ะดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมโอเค ก็ นี้เกมสาวถ้ำก็เล่นอยู่ในช่วง เที่ยง 45นะตอนนี้เที่ยง 50ละโอเคเที่ยง 50แล้วนะจ๊ะ ก็เล่นกันได้นะหลังเที่ยงนะหลังเที่ยง50 50ไม่ใช่ดิหลังเที่ยง 45นะครับผมก็เล่นกันได้นะแล้วก็ หน้าลายสล็อตตอนนี้ก็ยังเล่นยังโอเคอยู่นะก็ยังทรงตัวอยู่นะครับผมเพราะน่าจะเป็นเพราะว่า คนเล่นเยอะนี่แหละนะครับผม มันเลยจ่าย หน้าลายหน้าอะไรเนี่ยจ่ายเรายากมากเลยนะครับผม เอแตกแล้วก็ไหลเคมานี่สวยนะเอ้ยสวย เคกับไอ้หน้าชมพูนะ เมื่อกี้เคกับไอ้หน้าชมพูอย่างสวยเลย โอเคเรียบร้อย24 บาทนะ ก็ยังทรงตัวดีนะครับผม มาเรื่อยๆนะครับผม เลข10ไปแล้วไหลเจมาปะ ไม่ไหลเจว่ะ เจมาช่อง4เมื่อกี้2หน้านะโอ้โหเรียบร้อยเลยครับผม เจไปแล้วก็ A มาปะไม่มา A ไม่หล่นว่ะ J แตกฮะ หล่น J มาอีก J มันไม่ติดกันเลย K แตกแล้วก็ โอ้โหไม่มา ไม่มาครับผม เฮ้ย ทรงตัวสวยอยู่นะแต่ว่า ไม่ค่อยเท่าไหร่ว่ะ วันนี้ไม่ค่อยแตกเท่าไหร่ด้วยนะครับผม โอเค มีหน้าชมพูไปครับผม เคแตกที่เดิมด้วยว่ะเคแตกที่เดิมหรือว่ามันไหลหน้าเดิมมาให้วะ เคกับ Y แล้วโอ้โหอย่างสวยแล้วหน้าม่วงอะหน้าม่วงไปแล้ว เขียวแตกเรียบร้อยแล้วก็10ครับผมถ้าไหลหน้าฟ้ามานี่โอเคไหลหน้าฟ้ามาว่ะเรียบร้อยคิวไปต่อฮะ แล้ว K ก็ยังไหลต่อครับผมตอนนี้ stack เลี้ยงที่9คูณ9ฮะ แล้วหน้าโอ้โหนึกว่าหน้าเขียวจะไปอีก หน้าเขียวกับ10นะเมื่อกี้ โอ้โห super mega ครับผม215 บาทนะ มาว่ะ ร้อยฮะ เข้ามาโคตรสวยบอกเลย มาโคตรสวย โอ้ scatter จะเข้าปะ มาหน้าสุดท้ายนี่โอเคเลยนะ ไม่มาโอเค หน้าทองไปว่ะหน้าทองนี่โคตรสวยเฮ้ย scatter ยังมีพอมีรุ้นนะ ไม่ลุ้นแล้วครับผม <laughs> เว้ย อู้หน้าเขียวโคตรเยอะ หน้าเขียวกับเลข10หน้าควรแตกมากเลยนะเมื่อกี้ เขียวแตกไป เจไหลปะไม่ไหลว่ะ เขียวแตกอยู่ครับผม หน้าฟ้ามาปะไม่มาไม่หล่นเลย10ก้อนโอ้โห10ทรงสวยนะ เลข10ทรงสวยมากเลยตอนนี้10มาบ่อยมาก เฮ้ย ดูดิเลข10กับไอ้เขียวเนี่ยมันควรจะแตกนะครับผม หน้าลายนี้ก็จ่ายให้ยากมากนะ จังหวะมันต้องเป๊ะจริงๆนะผม เอ้ย K กับ10ว่ะ แล้วไหล A มาปะ โอเค A แตกอยู่ครับผมแล้ว K มาปะ K มาครับผมK กับไอ้ม่วงฮะ K กับไอ้ม่วงแตกเลข10แตกต่อแล้ว Y เกิดครับผม โอ้โหโคตรสวย โคตรสวยบอกเลย 21.7 ครับผม โอ้โห โอเค แต่ว่าก็ อย่างว่าแหละทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตกดเทอร์โบเลยแล้วกันมันจะได้เร็วๆหน่อย โอเค มาว่ะไอ้ม่วงไอ้ม่วงไอ้ม่วงไปว่ะ แล้วรอดูไอ้หน้าฟ้านะหน้าฟ้าหล่นปะโอเคมีวายเกิด แล้วก็หน้าฟ้าปะหน้าฟ้าหน้าฟ้ามา แล้วก็คิวไปต่อแล้วเลข10กับไอ้หน้าเขียวปะรอลุ้นนะเลข10ไอ้หน้าเขียวนะ เคแตกเลข10กับหน้าเขียวไม่ไปว่ะ โอ้โห super mega ผม215 บาทเรียบร้อยคูณ9ด้วยนะเมื่อกี้ ไปสุดแค่9ว่ะ ไปไม่เกินกว่านี้เลยว่ะ เลข10แตกแล้วเคไหลปะไม่ไหลเคไม่ไหลฮะ เอ้ย อยู่ๆก็เข้า free game ฮะจัดไป10หมุนนะ โอเคยังสวยครับยังสวยบอกเลย เอแตกฮะ คิวไหลด้วยโอ้โหอย่างสวย เจน่าไปมาก โอเคโอเค ใจร่มๆครับผมใจร่มๆตอนนี้ยัง ทรงดีอยู่ฮะ มาครับผมไม่กะ 45.2 บาทนะ โอเคสวยฮะ ก็สวยอยู่นะ เดี๋ยวต่อไปเราจะเพิ่มเดี๋ยวเราจะขยับเบ็ดเป็นที่5 บาทแล้วก็เล่นอีก10หมุนนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเล่นแค่นี้ก่อนนะผมเพราะว่า มันแตกน้อยนะสาวถ้ำตอนนี้ แตกน้อยนะเดี๋ยวผมไม่กล้าเสี่ยงไปมากกว่านี้ โอ้ถ้าฟรีในฟรีนี่โอเคเลยวายแล้วก็หล่นลงมา ฟรีในฟรีวะ โอ้โหตกใจหมดนึกว่าจะฟรีในฟรี โอเค 31.4 บาทนะ ไอ้ม่วงแตกแล้วคูณ26นะโอ้โหอย่างสวย คูณ26 super mega ครับผม 86.4 บาทเลย อย่างสวยโอเคเดี๋ยวเรา เล่นอีก10หมุนนะ เราขยับ bet มันที่5บาทแล้วกัน อย่าเพิ่งไหลนะทุกคน5บาทนะครับผมโอเคจัดไปเอ้ย10หมุนดิ10หมุนนะ โอเค10หมุนนะ ร้อยไอ้หน้าเขียวหล่นไหม เฮ้ย A หน้าแตกว่ะ A หน้าแตกนะ A กับ10แล้วเขียวก็แตกฮะ แล้วก็ K ปะไม่ K ว่ะ K ก็ยังสวยอยู่นะ สวยอยู่นะครับผม ใครว่าไม่สวยเนี่ย ไปเรียนรู้ใหม่นะ <laughs> เออ เคโอ้โห K นึกว่าจะไป เรียบร้อยเอ้ยหน้าแดงโอ้โห มาช็อตสุดท้ายด้วย Q แตกแล้ว A ไหลวะ A ไหลต่อนะ โอ้โห K ไปต่อครับผมแล้วก็ โอ้โหจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมโอเคครับผม super mega 304 บาทนะโอเคเราได้มาประมาณ900 บาทนะ950 บาทนะครับผมโอเควันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบไอ้หนุ่มพลังม้านะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ไอ้หนุ่มพลังม้าด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันบ๊ายบายจ้า